ยังไม่รวยอย่าเพิ่งหยุดปลูก 5 ต้นนี้ ต้นพาร่ำรวย เป็นไม้มงคลปลูกไว้ดี เป็นมงคลแก่บ้านมาก ทำให้มีโชคลาภเงินทอง ต้นรวยไม่เลิก ปลูกไว้มีโชคลาภมีกินมีใช้ตลอด ต้นเศรษฐีเรือนนอก ปลูกไว้เป็นไม้มงคล ทางด้านมหานิยมและป้องกันภัย ปลูกไว้เป็นไม้ประดับ ทั้งปลูกในกระถางและภายในตัวบ้าน เป็นไม้ฟอกอากาศ แถมยังเชื่อว่าป้องกันภัยอันตรายจากมนุษย์สัตว์และภูตผี เป็นว่านเมตตามหานิยม ทำให้คนรักใคร่ ผู้คนนิยมชมชอบ เสริมโชคลาภ ช่วยเรียกเงินเรียกทองค้าขายเจริญก้าวหน้า เป็นว่านเสริมสิริมงคล เสริมบุญบารมีบุญวาสนา ช่วยส่งเสริมในด้านโชคลาภเรียกทรัพย์ ทั้งผู้ที่ปลูกและคนในบ้าน ทั้งนี้เป็นความเชื่อ หากออกดอกออกผล ช่วงนั้นคนในบ้านหรือคนที่ปลูกจะมีโชควาสนา ค้าขายรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น ต้นฤาษีผสม ต้นไม้มงคลที่ควรปลูกไว้หน้าบ้านหนุนนำความรุ่งโรจน์ความเจริญก้าวหน้า ในทุกมุมมิติของชีวิต ควรปลูกไว้หน้าบ้านข้างบ้านหรือหลังบ้าน ที่เปิดรับแสงสว่างยามเช้าอันสดใส คนโบราณเชื่อว่าต้นไม้ชนิดนี้จะช่วยสร้างความรุ่งโรจน์ให้กับคนที่ปลูกเป็นอย่างมาก จะทำให้มีความเจริญก้าวหน้า และยังทำให้ที่อยู่อาศัยถูกแต่งแต้มสีสันอันสดใสด้วย เต็มไปด้วยความหลากหลายและมีเสน่ห์ ว่านเศรษฐีก้านทอง หรือต้นเศรษฐีก้านทอง เป็นไม้มงคลที่ให้คุณค่าด้านเมตตามหานิยม ช่วยกวักเงินกวักทอง เสริมโชคลาภให้กับผู้ปลูก โดยเฉพาะกับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขาย พ่อค้าแม่ค้า เพราะจะช่วยเสริมฮวงจุ้ย และช่วยเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองเข้าร้าน ทำให้ค้าขายดีขึ้น ต้นไม้มงคลหรือว่านมงคลถือเป็นหนึ่งความเชื่อที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ถือว่าปลูกแล้วเสริมสร้างบารมีสิริมงคล โชคลาภให้แก่ผู้ปลูกค่ะ แต่ละชนิดก็จะมีความสำคัญและความหลากหลายแตกต่างกันออกไปค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ